ถ้าใครกินหมดก่อนคนนั้นได้ห้าพันบาทนะวันวันเสาร์หน้า
พี่ป๋องห้าพันเลยนะ
สู้เขาไหม
พี่ป๋องเราเตรียมน้ำแข็งรอเลยไหม
แล้วคนไหนแพ้นะต้องลงขาแช่น้ำแข็งห้านาที
พี่ป๋องเรา
เอาลงท้ายตั้มดูท้ายตั้มตั้มไปแล้วตั้ม
ไอ้ต้อมไม่น่ากลัวไอ้นี่น่ากลัวกว่า
นี่ นี่น่ากลัวกว่า
ของตั้มใหญ่กว่านี้อีก
ไอ้นี่น่ากลัวกว่า
เฮ้ย คนตัวใหญ่ๆนะไม่ได้กินเยอะนะ
นี่
คน
นี่นี่นี่
แล้วมึงคิดว่ามึงจะสู้เขาไหม
ว่าสามโลข้างใน
มึงจะสู้เขาไหม
สู้ก็ต้องสู้ห้าพัน
วันเสาร์หน้านะมากันเยอะๆนะ ใครดูว่าใครจะได้ห้าพันนะเป็นเอก Channel ตาเอิญแดง ตาเวนแดงแล้วก็อะไรนะเพจมึงชื่ออะไรนะเพจมึงอะ
ตลกแดก
ตลกแดง Channel เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนไอ้คนเปลี่ยนเพจให้มัน ตลกแดง Channel เออเออไปเปลี่ยนเพจให้มันเลย รับรองมึงปัง มึงปังต่อไปดีใจเดี่ยวแน่ๆ
เออไปดีใจเดียวอ๋อ
เก่งเก่งตั้มอยู่ท้องตั้มแล้วเก่งเก่งอยู่
นี่นี่ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
นี่สโลแกนมึงอะไร สโลแกนมึง
ของฟรีก็ได้ทั้งวันอ่ะ ของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินไม่ได้
ไม่ใช่มึงพูดให้มัน
เออพี่สองสอง
นี่นี่เดี๋ยวพี่อาจะบอกให้นะสโลแกนมันคืออะไรนะ ของฟรีกินได้ทั้งวัน ของเสียตังค์ไม่กินก็ได้เอ้ยของเสียตังค์ทั้งวันกูไม่กินก็ได้เพราะว่า
ยาพี่ยาเอ่อตะเวเอ้ยเอ่อต้อมแกงลมถามว่าพี่ป๋องตัดผมร้านใครมา
เดินออกจากร้านมาปั๊บเมียผลักเข้าไปอีกไม่ตัดไม่วะ
ไม่ใช่พอมันกลับมานะพี่ยามอง มึงไปมึงไปตัดร้านใครมาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบมันไปตัดมา พี่ยาให้เลยห้าร้อยมึงตัดทำไม
กลับไปบ้านเมียตัดให้ใหม่อยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยว
สงสัยช่างพี่ไปลอยกระทง
ตรงอะไรเนี่ย ตรงอะไร ฮะ
ตรงเฝ้าบ้าน
ฮะ
ตรงเฝ้าลูกโกดังเนี่ยไม่ให้ไปไหนเลย ตรงนี้
ดูดิแล้วเหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไม
ไว้จอรักไตเหรอเอาจอไม่มี
ฮะลากไฟ
รักไตอย่างเดียว
ไปที่ไปตัดน้ำตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอยังพี่บอก
อันนี้ก็เรียกลากไฟมั้ย
พอได้ยังไงไปข้างหลังไม่พอเลย
รักใจ
ไม่ตัดได้อีกนะพอแล้วพี่ กลับมาไม่ให้เมียตัดให้ต่อ
ไม่ใช่หรอกคนตัดจะรีบไปลอยกระทง
เขาจะ เขาจะเอาให้ไปมัดมัดผมหน่อยนะ
โอ้ยมันไม่ติดใจตัด
แล้วแล้วก็เหลือไว้ทำไมเนี่ย ฮะ มึงกลับไปตัดใหม่นะวันนี้
ไม่แก่แล้วอยากทำตัววัยรุ่นไง
ไม่ใช่วันนี้มึงกลับไปตัดใหม่นะ
ใช่
นี่ถ้าย้อมย้อมหน่อยแก้วเลยเนี่ย
ผมจะเอาลากใจมันเอาลากโพให้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ ขอมึงฟังก่อน มึงฟังก่อนมึงต้องไปตัดใหม่ มึงตัดคอไปเลย
แล้วเขาเสาร์หน้าเนี่ยเขาจะแข่งอะไรเนี่ย
เขาจะแข่งกินข้าว
ห้าพันแล้วตัดกำลังให้หมดเลยสามคน
ใครกินข้าวได้หมดก่อนคนนั้นได้ห้าพัน
แล้วตัดกำลังให้หมดเลยสามคน
มามาจากบ้านไม่กินอะไรมาเลย
เอาน้ำแยกให้กินก่อนเลยอ่ะ
อ่า พี่ยานะให้รางวัลห้าพันเลยนะเสาร์หน้านะใครกินหมดก่อน มาดูกันเลยนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวมันสุกเนาะ
อืม
รอเลย
มามามา ทีเดียวเลยรอบเดียวเลยนะไก่หมดเหลือแต่หมู ไก่หมดนะคะเหลือแต่หมู หมูหมูชิมก่อนซื้อ น้ำกินก่อนเจ็บคอ นี่ขอน้ำกินหน่อยเจ็บคอ บางบาง บางน้ำอุ่นหน่อย ไปร้านไหนดี ไปร้านไหนก่อน
เนี่ยไปทางนี้
นี่ขอน้ำอุ่นหน่อยนะ มาเดี๋ยวเรือ เดี๋ยวเรือเร็วๆไวๆลูกพี่ไม่อยู่ร้านเลย
ลูกพี่ลูกพี่ทิ้งลูกน้องเยอะตอนนี้
เออ แล้วแล้วก็บ่น
ทำไมครับ
แล้วก็บ่นพอเย็นมามานับตังค์ทำไมได้น้อยจัง ลูกพี่ไม่เคยเฝ้าร้านเลย ร้านนี้เกือบโดนไปแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว ดีนะยืนอยู่ ร้านนี้ก็เกือบโดนเลยนะ
โดนอะไรครับ
โดนบ่นไงว่าลูกพี่ทิ้งร้านให้ลูกน้อง
อ๋อโดน อ๋อยืนยืนยืนดูยืนดูเจ้าของร้านยืน
แล้วยังยกยังอยู่ เงี้ยแล้วโดนอีกร้านอะไร จ้อปูยักษ์ ไป ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอดยี่สิบบาท
อันนี้ผมเห็นไปเวกเก็ตผมคิดว่าจะไม่กลับมาแล้วเนี่ย เจ๊เป็นสาวเวกเก็ตไปแล้ว
ได้นึกว่าจะไม่มาแล้วพี่ยาก็คิดประมาณนั้นแหละ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
นึกว่าจะไม่มา ลูกพี่ยาไม่ซื้อของหรือพี่ยาไม่ซื้อ
ตอนนี้ของใหญ่
เอออร่อยอ่ะลูกชิ้นเนี่ย นี่เราลูกชิ้นนี้นะไปใส่น้ำยาน่ะอร่อย กิโลละร้อยแปด
โลแล้วไปติดการกินเลย
อาทิตย์หน้าสั่งมาเสือเลย ไปมาร้านนู้นไม่แวะหน่อยเหรอ เลยมาสองสามร้านแล้ว เลยมาสองสามร้านแล้ว เอาน้ำมากินหน่อยเจ็บคอ
อยากใช้ใหม่ อยากเห็นใช้ใหม่เลยแก
ร้านนี้สั่งไว้ก็ไม่ได้ เมื่อวานเนี้ยร้านเนี้ยสั่งไว้ก็ไม่ได้กินนะ
อืม
เอามาเอานี้เอานี้ ตอนนี้พี่ยาชอบอ่ะนะจ่ายตังค์ ไม่ดู แม่ค้านี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวนี้พกตังค์แล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้พบกันแล้ว
ตังค์ พกตังค์แล้วเดี๋ยวนี้ เอาแม่ค้า ถ้าสั่งไว้อย่างเดียวไม่จ่ายตังค์เขาไม่เก็บไว้ให้ร้านนี้อร่อย อืม อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เรียกพันอะไรนะครับอะไร ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
น่าเหมือนส้มโอเนี่ย ทำไมถึงเลือกเป็นทับทิม
อร่อย
หวานเปรี้ยวยังไงครับพี่ยาหรือสามรสหรือยังไง
หวาน
อมเปรี้ยวอมหวาน หวานเลย
หวานเลยไม่เปรี้ยวเลย หวานมากไม่เปรี้ยวเลย อยากได้เปรี้ยว
ใครอยากกินส้มโอเปรี้ยวพี่ยาส้มโอต้องหวานเนี่ย ถ้าเปรี้ยวต้องกินมะนาว
มันต้องเปรี้ยวนิดนึงไหม
ผมว่าไม่รู้ผมว่าส้มโอชอบกินหวานมากกว่า
อืม
หรืออีกอย่างก็คืออมเปรี้ยวอมหวาน
อร่อยแต่ว่าอร่อย
สีขาวไหมอมเปรี้ยวอมหวาน
ไม่เปรี้ยวเลยหวาน ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะหวานเจี๊ยบเลย
มีวันไหนและอยู่ที่ไหนครับหยุดทุกวันจันทร์ครับ
นั่นเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ที่นี่เป็นตลาดพี่ญาคนรุมครับหยุดทุกวันจันทร์ เนี่ยครับมีคนที่ยังไม่รู้อีกเยอะนะครับเนี่ยคนที่เข้ามาติดตามเป็นเอกใหม่ก็
น้ำ
ยังไม่รู้อีกเยอะครับที่นี่คือโกดังพี่ญาคนรุมของสาม หยุดทุกวันจันทร์มีวันอังคารวันอาทิตย์
ไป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 ต่อ
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่ขาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร มานี่ มานี่มานี่มานี่อะไรเนี่ย ฮะ
กี่บาทครับเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
โอ้ยยังน้อยพี่ยาตักให้เยอะกว่านี้
พอแล้วของแม่เขาพอแล้ว
เนี่ย
อ๋อแม่ตักให้เยอะ
ดูดิถ้าพี่ยาตักแล้วตายกินไม่หมด
เยอะแล้ว
ไปต่อไปต่อร้านนี้มา ไหนล่ะชาหนูอ่ะ ชาไข่มุกอ่ะไม่มีโชว์หรอ
เป็นเป็นเป็นถุงเป็นแพ็กเกจ
เอาเป็นถุงมาครับแช่เย็น
ไหนลองชาเย็นดิ
เอาเอาเป็นถุง
ลองชาเย็น
เขาขายแบบ เขาขายตรงทั่วประเทศอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ค่ะพี่
ร้านนี้ดังเพราะใครป่ะ
ร้านอะไรร้านนี้
ร้านนี้ดังเพราะใครป่ะ
เพราะใคร
คนชากังราว
เหรอ
บ้านคนบ้านเดียวกัน
เออ
ใช่กับกับสุนิสา
ใช่
เขาคนบ้านเดียวกัน
ใช่ที่ทุกคนชากังลาไปขายร้านไหนร้านนั้นปังอ่ะ แล้วแก้วอะไร ใครกินดีอ่ะ พี่ยาไหนอิ่มแล้วไง
จนทุกวันนี้ส่งทั่วประเทศแล้วอ่ะ แล้วก็ศูนย์รวมอยู่ตลาดไทยอ่ะ ตลาดไทยเนี่ยของของรายใหญ่อยู่
ใครจะกินใครจะกิน
รายใหญ่อยู่ตลาดไทย ครับ
ใครจะกินอ่ะ
อ๋อ
พูดพร้อมกัน
หาไหม
ใครจะกิน
เรื่องชาต้องผมนะเฮ้ยไม่ใช่ คนละรอดคนละรอด คนละทีต้องคนละที
น่ากินมากเลย
น้องตีชมหน่อยแต่ว่าก็ใส่
ทำไมแม่ไข่มุกอ่ะ
โรยหน้าได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา มันไม่มันไม่เอา
ใส่ชา
เฮ้ยเฮ้ยมาชิมมั้งดิเฮ้ยดูโอ้โหดูไปปล่อยเลยเฮ้ย
ปล่อยปล่อย กลับรอดนี่กลับรอด
ไม่เอาผมมีผมมีอันนี้ผมมี
กลับรอด
ผมมีอันนี้ไม่เอา ไม่เอา
พี่ยาก็ไปเอาไอ้ตรงที่ดูดจุ่มลงไป
เออว่ะ
มันจะเราควดมันนี่นะ
กลับรอดไง
มันหอมหอมแบบหอมชาหอมชาแบบว่าคล้ายชาเลยนะ
เข้มข้นอยู่นะน้องเนี่ย
มันกลิ่นชาแบบว่ามันไม่เหมือนไม่เหมือนชา
ก็ไป
เออไม่เหมือนชาทั่วไปไม่ไม่เหมือนชาดำเนี่ย ถ้าจะเป็นชาผสมชาไต้หวัน อารมณ์เหมือนผสมชาไต้หวัน
เป็นไงอร่อยไหม
กินแล้วรู้สึกสดชื่นครับแล้วกินครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
ไป